ทำอะไรคุณพ่อจ๋า
อืมอ่ะ
เพื่อจะรอถ่ายรูปไง
อืม
ไม่ใช่พ่อก็จะถ่ายลง YouTube
หนึ่งเอายัง เอายังหนึ่งสอง
เดี๋ยวถ่ายรูปให้
你好，我这个วิธิดาสารารัตน์生日会งานเลี้ยงวันเกิด快乐มีความสุข เติงรอซ่องส่ง日会ของขวัญ
แม่นี่คือเราทำอะไร คืออ่านส่งครู
ถ่ายคลิปส่งครูค่ะ
แต่คิดจงคูค่ะตุ๊ดตุ๊ดดูวิดีโอ我这个วิธิดาสารารัตน์生日会งานเลี้ยงวันเกิด快乐มีความสุข เติงรอซ่องส่ง日会ของขวัญ
เออ อันนี้ได้นะ เอาอีกเทคนึงหรือว่าเอาเลย
ไม่เอาเลย 好，我这个วิธิดาสารารัตน์生日会งานเลี้ยงวันเกิด快乐มีความสุข เติงรอซ่องส่ง日会ของขวัญ
ตรงเลยนะ
ใช่เดี๋ยวแม่เราต้องตัดต่อ
ตัดว่าไง
เนี่ยมันมีสิบห้าคำ
เออวันแรกครูให้อ่านห้าคำก่อนค่ะ
พอ.